อ่าถอดได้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 ถอดเลยอ่า
มันถ่ายแบบเลย <laughs> ถ่ายแบบหรือเปล่าเนี่ยโอเคฮะกล้องไหนฮะ
ดูคุณบ้าจัง
ดูที่แพ็คเลยดูที่แพ็คเลย
ไม่อยากไม่เอาอยากพี่พี่ทำเลยเร็ว เออ หนึ่งสองสามเออ
นี่แหละนี่แหละอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
เอ อ เออ พูดถึงความฮอตของเราหน่อยได้ไหมคะ
จ้า
ก็ ตื่นยังตื่นเต้นอยู่พี่ยังแบบว่ายังไม่ชินกับว่าแบบความดังแต่ก็ดีครับดี
คือเหมือนตอนนี้ปกติก็คือเราเป็นแดนเซอร์ลำไยถูกไหมแต่ว่าพอช่วงหลังเริ่มมีงานแยกกับลำไยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
พูดถึงความฮอต ใช่ครับ ใช่ครับก็ปีกปีกออกมานิดนึงครับแต่แต่ก็ยังยังอยู่ในเวเวเดิมเหมือนเดิมครับก็เวลาไป
ค่ะ คือเปลี่ยนมานี่คือเรามาเป็นศิลปินเอง
ใช่ครับมีมีซิงเกิลมีซิงเกิลหนึ่งครับก็
เอาปล่อยซิงเกิลออกมาล่าสุดแล้ว
ครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างคะปล่อยซิงเกิลออกมาถ้าเด้าสุดใจไหมคะซิงเกิลนี้
<laughs> น่าจะทั้งเพลงฮะ <laughs> ขายขายอย่างเดียวครับจังหวะนี้
ก็คือเป็นเพลงเด้าอย่างเดียวเลยเหรอคะ
นิดนึงฮะนิดนึงมีองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆครับใช่ใช่
อย่างจากแดนเซอร์มาเป็นนักร้องมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ก็เปลี่ยนแปลงไงบ้างก็ทำการบ้านหนักอยู่ครับซ้อมร้องเนี่ยครับซ้อมร้องเพลง แล้วก็ ปรับบุคลิกภาพของตัวเองเพราะเป็นแดนเซอร์แบบว่าเราขี้มึนหน่อยๆครับพอแบบมาเป็นศิลปินเราก็จะนิ่งๆขึ้นครับประมาณนี้ครับ
แต่จุดขายของเราก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะในเรื่องของการแบบโชว์ของลีลาการ dance อะไรยังไง
ครับมีมีครับมีมีแน่นอนครับ
อ่าจริงๆการเป็นนักร้องมันได้คุยกับอาจารย์แล้วว่าเราอยากเป็นแบบไหนหรือว่าอาจารย์ให้แนวทางมาแบบไหน
ก็จริงๆ ก็อยากเป็นอยู่แล้วครับด้วยด้วยส่วนหนึ่งครับแล้วคราวนี้แบบว่าพอคัดตัวเข้ามาได้แล้วคราวนี้เหมือนเอ่ออาจารย์เห็นเห็นบุคลิกภาพเห็นว่าแบบว่าหน่วยก้านอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็แกเลยบอกบอกว่ามาเป็นศิลปินไหมแบบว่าลองร้องเพลงดูแล้วแกก็ให้ซิงเกิลหนึ่งมา
รู้สึกไงบ้างคะท่าเด้าเราเวลาอยู่บนเวทีมันกลายเป็นไวรัลตลอดเลยทุกการเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แปลกๆนะพี่ <laughs> ปกติปกติไม่ค่อยอันข้างหน้าเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราแบบว่าเออต้องเดาว่าแบบว่าเป็นจุดขายของเราไปแล้วใช่
หรือว่าเจ้าภาพเขาเรียกร้องว่าถ้ามางานไหนแล้วต้องมีแบบท่าเต้นเด้าต้องมี signature อะไร
ต้องมี signature
ครับ
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ฮะต้องแบบแรงนิดนึงฮะ <laughs> แรง
อ่า
แรงนิดนึง
อ่ะแต่ก่อนแต่ก่อนมันเป็นคู่ไงมันมันมันเด้งคู่กันแต่ตอนนี้ต้องเด้งคนเดียวมันต้องแรงกว่าเดิมหรือว่า
ใช่ครับ
จากร้อยต้องเป็นห้าร้อยหรือว่ายังไง
น่าจะพันหนึ่งได้ฮะ <laughs> ต้องเอวเคลื่อนกันเลย แบบ ข้างหน้าเอวเคลื่อนกันเลยทีเดียวครับ
อ๋อแสดงว่าคนข้างหลังก็สามารถเห็นเลย เห็นท่าเราเลย
ครับ
จริงๆพอเต้นท่านี้มากๆมันมีผลต่อเอวเรามันมีผลต่อสะโพกหรือว่ามีอย่างอื่นไหม
ก็มีครับจริงๆมีอยู่แล้วก็แต่ก็ warm เยอะๆครับ warm ร่างกายก่อนก่อนขึ้นโชว์อะไรประมาณนี้ครับใช่
ขออนุญาตถามนะคะเอาแรงมาจากไหนนะคะ
อะไรนะฮะ
เอาแรงมาจากไหน
ทานข้าวเลยครับปกติเนี่ยพี่ทานข้าวครับอะไรมาใช่ฮะกลับบ้านก็หมดเลยฮะหมดสภาพนอนเลยฮะ
อ๋อทานข้าวเยอะๆใช่ไหมคะ
เอออย่างเพลงเรามันเกี่ยวกับอะไรครับที่เมื่อกี้เรามีหนึ่งเพลง
เป็นเกี่ยวกับว่าเป็นจีบจีบผู้สาวจีบผู้หญิงผู้หญิงแบบว่าวัยน่ารักน่ารักใช่ครับ
มาจ้า
ก็เข้ากับตัวเรานั่นแหละ <laughs> ใช่เข้ากับสไตล์เรา
อันนี้คือปล่อยซิงเกิลมาแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้อยู่ในเอ่อขั้นตอนของถ่ายทำ เอ็ม วี ครับตอนนี้อัดแล้วครับอัดเรียบร้อยแล้วครับใช่
แล้วได้ลำไยมาเป็นนางเอกวีไหมคะ
ต้องรอติดตามครับต้องรอติดตาม
จริงๆมันมีความกังวลไหมกับซิงเกิลแรกที่จะออกมา
<laughs> มีความกังวลไหมเหรอครับก็ นิดนึงครับนิดนึงแต่ก็เราก็ทำให้เต็มที่ซะมากกว่าครับก็ ไขข้อกังวลไป
อัดเสียงเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเพลงเร็วหรือเป็นเพลงช้าหรือว่าเป็น
เพลงเร็วครับเพลงเร็วเพลงเต้นเลยฮะ
อย่าง
เต้นเต้นยับเลยฮะ
อ่ะอย่างพอหลายคนคาดหวังในตัวเราเรากดดันไหม
กดดันไหมก็ มีมีบ้างครับมีบ้างแต่ก็แบบพยายามแบบว่า เราก็นั่นแหละอุ้ยขอโทษจ้า
จ้ะ
<laughs> ก็ทำเต็มที่นั่นแหละครับพี่ใช่ครับ
อย่างเมื่อก่อนเป็นนักร้องพอตอนเอ้ยอย่างเมื่อก่อนเป็นแดนเซอร์ตอนนี้มันเป็นนักร้องแล้ว การใช้ชีวิตส่วนตัวมันลำบากมากขึ้นไหมครับ
ก็ เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากมากมายแต่ก็แบบว่าแค่ซ้อมหนักขึ้นกว่าเดิมครับใช่ซ้อมหนักขึ้นแล้วก็มีวินัยในตัวเองมากมากขึ้นกว่าเดิม
อ่ะสมมติถ้างานเพลงออกมาแล้วงานร้องเพลงถูกจ้างเยอะกว่า ที่ต้องไปเต้นให้ลำไยก็แปลว่าก็ไม่ได้ไปเต้นให้ลำไยแล้วเหรอคะ
ก็ร้องเพลงอย่างเดียว
อ๋อก็ร้องเพลงอย่างเดียวอ๋อ
<laughs> ร้องเพลงครับดังแล้วแยกวงอย่างเดียวแล้ว
อ๋อ
<laughs>
เตรียมดังแล้วแยกวง อันนี้แจ้ง
ล้อล้อล้อเล่นนะล้อเล่นนะแม่ล้อเล่นนะ
เอาหนูก็แจ้งให้ทราบอยู่
<laughs> ล้อเล่นนะแม่ไปเหมือนเดิมครับไปเหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวทางค่ายจะจัดแจง คิวให้ครับ
ความความฮอตของเรามันอาจจะมีคนอยากที่จะเข้าหาเราเยอะขึ้นเรามีวิธีแบบจัดการหรือว่ายังไงบ้างในการมีคนเข้ามาหาอยากทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติไม่ได้จัดการอะไรแล้วพี่ก็ทักทายปกติ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ
รับมือได้
รับมือได้ครับรับมือได้ครับ
และในในห้างบอกในห้างบอกว่าแดนชายมาอยู่กับลำไยได้ไม่ถึงปีผู้คนเด้งเด้าจนได้เลยอันนี้ใช่จริงใช่ไหมคะ
สนุกสนาน ครับผมก็เพื่อนผมเพิ่ง ได้รถมา
อ่า
แล้วอย่าง
<laughs> ดีใจด้วย
ใครอะ
แล้วอย่างเราล่ะคะ
นะครับดีใจด้วย congratulation
แล้วอย่างแล้วอย่างเราล่ะ
แล้วแล้ว
นะครับ
แล้วเราได้อะไร
พี่พีล่ะ
เราได้อะไร
มาแล้วบ้าง
พี่พีอยากอยาก
มาบ้าง
อ่าตอนนี้ก็
อยาก
บี เอ็ม เอ็กซ์ อยู่ครับพี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ <laughs> ปั่นไปตลาดอยู่พี่ช่วงนี้ก็ยังไม่รีบครับยังไม่รีบครับก็ก็เรื่อยๆครับเก็บตังค์เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่าใช่
อ้าว
อ่ะคือยังไม่ซื้อ
ยังยังครับยังยังดีกว่า
เราเราตั้งเป้าอยากถึงแบบให้รางวัลอะไรตัวเองยังไงไหม รางวัลชิ้นใหญ่อะไรเงี้ย
จริงๆอยากเอ่อมีบ้านให้แม่ครับอยากมีบ้านให้คุณแม่ครับใช่ใช่ครับอยู่
บ้านให้แม่
ตอนนี้มา
ต่างจังหวัด
ตอนนี้มาครึ่งทางยังหรือว่าได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ตอนนี้ก็ได้จะกรประตูได้แล้วฮะแล้วก็เสาเสาเหล็ก
ก็คือง่าย
ไม่ไม่หา ก็เกือบเกือบแล้วครับเกือบเกือบครับเกือบเกือบครับครึ่งทางครึ่งทางแล้ว
อ๋อแสดงว่าต้องก่อนปลายปีนี้แน่นอนได้เห็น
ครับครับคิดคิดว่าน่าน่าจะถึงนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรอุบิเหตุ
ทุ่มงบไปกี่หลักคะสร้างบ้านให้แม่
อะไรนะฮะ
ทุ่มงบกี่หลักคะสร้างบ้านให้แม่
วาง วางงบไว้เท่าไหร่
เอาวางงบไว้เท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ สักสามสามเอ้าหมายถึงอะไรนะฮะขอโทษด้วยทีทีนะ
ราคาบ้านราคา
ประมาณสาม
ราคาบ้านเออ
บ้าน
ประมาณสามสี่ล้านนี่แหละครับใช่ต่างจังหวัดไม่ไม่แพงครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ่ะซื้อเงินสดเลย
ก็อยากอยู่นะพี่ผมก็อยากเป็นหนี้เหมือนกัน
ดาวเงินสด
<laughs> จริงๆจริงๆก็อยากซื้อเงินสดนะ
โอเคนะอ่ะสุดท้ายแล้วให้เราฝากซิงเกิลใหม่จะได้ฟังเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วฝากความเป็นนักร้อง
ก็ฝากฝากด้วยนะครับผม พี พี Icon Star ไหทองคำนะครับก็ฝากซิงเกิลเดี่ยวนะครับเป็นเดี่ยวในชีวิตเลยดีกว่าเดี่ยวครั้งแรกเลยก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้แน่นอนครับใช่
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงอะไรคะ
สาวซ้ำน้อยฮะ
อ๋อสาวซ้ำ
อ๋
มัน
น้อย
อ
แบบว่าสาวซ้ำน้อย
สามสมัย
สาวซ้ำน้อย
โอเค
สาวซ้ำน้อย
ครับ
โอเคแดงนะคะกล้องแดง
อ่ะ insert ไทย